ฮัลโหลครับปู่
มา
ว่าเป็นจะไดงวดนี่คือมิดมีแท้
โอ้มันฝันอยู่แต่ว่าย่านมันบ่ออกมันฝันคือเก่า
<laughs> ผู้ผู้ให้เนี่ยอยากอายแล้ววะติ
เออ
<laughs> เป็นจังไดคือจังบ่มาจังเทื่อนี่
จ้ะ
อืม เว้าจัง
ฝันเกี่ยวมันกับฝันเกี่ยวกับรถหกล้อคือเก่าน่ะ
มันสิเอาให้ออกอีหลีบ่
จัด
<laughs> โอ้ยผู้ให้ก็
ฝันว่าขับรถหกล้อไปจับปลากดจับมีแต่ปลากดจับเต็มคุบัดนี้มันมันบ่มีแนวสิใส่ก็เอากระสอบปุ๋ยไปใส่
อืม
มีแต่ปลากดล้วนๆเลย
ปรากฏ มันสิมาแปดเก้าคือว่าหรอบ่
แต่ว่ามันก็ขี่รถหกล้อละไป
อืม
ไปหมองหน้าเก่าอยู่บ้านเก่า
นั่นเห็นบ่หน้าเก่าอีกแล้ว <laughs> เออ สิตีจังไดล่ะปู่ฝันแนวนี้
กันว่าน้ำข่อยตีข่อยก็ตีหนึ่งหาสองหาทนเลย
หนึ่งห้าสองห้า
เออศูนย์หาสองสองศูนย์หาหนึ่งหาสองหาไล่ไปสามแต้ม
เอาทะเบียนรถมันอีหยังเกาะ
หนึ่งสามสองหา
หนึ่งสามสองห้า อืมไอ้นี่ฝันเดินโดนหรอบ่ปู่
ฝันสองสามเมื่อซ้อนๆคือเก่าคือเก่าข่อยก็เลยว่าโอ้ยมาฝันตัวอีกแล้ว
<laughs> มาตัวกูอีกแล้วบ่
เออ
แต่ก็บ่แน่ได้งวดที่แล้วสองห้ามันก็ ไปเล่าวดูอยู่
ข่อยก็เลยอยู่ซื่อๆบัดนี้ข่อยมาเซ็นหัวหมูสิบห้าหัวเมื่อ อันนี้บนผู้ใหญ่ไว้เซ็นหัวหมูสิบห้าหัว จุดธูปได้หนึ่งห้า
หนึ่งห้าตัวเดียวนี่นะ
อืม เลขสามตัวสองหนึ่งหนึ่งห้า
หนึ่งหนึ่งห้า อืม
มันก็เลยว่าเออมันคือมาใกล้เคียงแต่ว่ามันก็ออกเล่านั่นนั่น
อืม ครับ เฮ็ดหยังอยู่น่ะกุกกักกุกกัก
ขอตะกลัวอยู่หน้า
โอ้ นั่นละครับ ก็สิสิเอาตามทะเบียนรถน่ะเนาะปู่
เท่านั้นตัว
แต่ว่าไอ้ป้าป้ากับป้านี่แปด
ไป
ป้ากด
เออ
ก็สิบ่เป็นเก้าสติ
ไอ้เจ้านั่นคอยตีตีไว้อยู่แปดสูงประจับป้าใส่คุกปรากฏ
ใส่คุใส่ถุงปุ๋ย
อ่า
อืมไอ้นี่ก็คือสิบ่เกี่ยวดอกว่าติ
ก็สิบ่เกี่ยวดอกมั้งเพราะว่าจังไดล่ะข่อยก็บ่กล้าตีกล้าเว้ากล้าว่าแล้วล่ะ
อยากอยากอายเหรอวะที่
เออ
<laughs> เออเอาก็ถือว่าเป็นแนวทางเนาะปู่เนาะผู้เคยให้แม่นแต่ว่าหลังๆนี่มันบ่แม่นแล้ว
แต่คันเจ้าที่ออกก็ออกตัวนี้แล้วออกหนึ่งหาไอ้ศูนย์หาหนึ่งหาสองหาเนี่ย
อืม สามห้าบ่มักบ่
สามหาซื้อไว้แล้วข่อยอยากบอก
กัน <laughs> เอาปู่ซื้อสามห้า
เออ
นั่น
ไปซื้อลอตเตอรี่สามหาหาหนึ่งหาสองหาบ่มีข่อยเลยเอาสามหาไว้
อืม อืม อืม
หนึ่งหามันมันแต่หมดแหละ
ก็ โอ้ มันเลขอิหยังละดังล่ะปู่
โอ้ยเลขฝันกับเลขจุดธูปเมื่อเซ็น
บ่ไอ้เลขเลขที่ซื้อบ่ได้อิหยังก็หนึ่งห้าสองห้านั่นบ่
เออ
อืม ก็ ลงให้เพิ่นได้พิจารณาเบิ่งกันแล้วกันเนาะปู่
เออเออ
เพื่อมันสิมาในงวดนี้ อ่าแต่ว่าปู่นี่มั่นใจที่ทะเบียนรถ
อืมแต่ว่า
อืม
ข่อยสิเฮ็ดผ้าป่าเดือนกุมภาเนี่ยคือบ่ถือข่อยก็เฮ็ด
อืม
ข่อยสิเฮ็ดแก้ไป
เฮ็ดผ้าป่าเดือนกุมภา
เออ
ไปทางใดล่ะปู่
เฮ็ดไปมอง เอาศพลงไปชนิดไปไว้ ไปเฮ็ดเท่านั้นน่ะมันแล้ว
อืม อ๋อสิลาดพื้นว่าซั่นเถาะ
แม่น
อืมเอางวดแรกแห่งหมานมีส่วนมากปู่นี่ถ้ามีวัตถุประสงค์ที่เฮ็ดหยังเลขมักสิเข้า
อืม
แม่นบ่ครับ
เออได้คุยกันไว้แล้วว่าสิเฮ็ดเดือนกุมภา
อ๋อ ครับผมจังไดก็ เอาสามสามเม็ดที่ปู่มักคือศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้า
อ่า
แต่ว่าสามห้านี่ย่านบ่ออกว่าซั่น
สามหาข่อยซื้อรับไว้แล้ว
<laughs> เออ แต่ของปู่ซื้อเนี่ยเจ้าของฝันเองซื้อเองนี่ ย่านบ่ออก
แม่น
อืมก็เลยซื้อสามห้าจริงๆว่าสิซื้อหนึ่งห้านั่นแหละหาซื้อบ่ได้
อืม
<laughs> เออ อืม บ่บ่มีเวลามาดอกปู่สู้มือตากเขาซอยพี่น้อง
เออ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 
ครับผมโอเคขอบคุณหลายๆครับปู่
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ ครับท่านผู้ชมเนาะนะครับมาสรุปตัวเลขของ ปู่ยอดนะครับก็คือเลี่ยนตรงๆนะครับปู่ยอดนะครับเป็นก็เคยมี เอ่ออหย่างละเคยบอกถือนะครับ หลายปีผ่านมานี่ก็ว่าเพิ่นก็ เอ่อคักเติบของเพิ่นเนาะนะครับในช่วง หลังๆมานะครับปีสองปีนี่นะครับท่านผู้ชมก็เลขเล่าหลุด คือเขาแน่โดนๆเข่าแล้วก็มาหลุด หลุดแล้วก็หลุดยาวจังซี่นะนะครับอืมก็ อยากฝากท่านผู้ชมเนาะจริงๆเพิ่นนี่ก็คืออยากอายอยากอายสิบอกแล้วล่ะบอกตามซื่อแต่แอดก็คิดว่าเพิ่นเป็นคนที่ฝัน ฝันแบบคือแห้งนะครับ คือสิออกสุงวดอะไรเออความฝันของเพิ่นนี่เออคือนะครับ ก็เลยได้ พยายามตามมาฝากท่านผู้ชมเนาะนะครับท่านผู้ชมถ้าบ่มั่นใจก็อย่าลงทุนเด้อบอกกันตรงๆนะครับอืมออกแบบบ่อยากอายกันนั่นแหละเอออันปู่ยอดเพิ่นก็อยากอาย แต่ว่าแอดนี่ก็อยากตามนั่นสินะเออนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมเบิ่งมักจังเอาบ่มักก็ผ่านเนาะ นะครับอืมเพิ่นก็ฝันบอกว่าฝันมาหลายคืน นะครับ ฝันเห็นแต่รถอ่า หกล้อเพิ่นนะครับหกล้อเพิ่นนี่ซึ่งทะเบียนรถเพิ่นนี่ทะเบียนเต็มนี่ก็คือ อ่าหนึ่งสามห้าสอง เนาะ นะครับ แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นฝันนี่ ตามที่เพิ่นเบาสู่ฟังนั่นแหละฝันว่าขับรถคันนี้แหละ ไปหาป่าไปจับได้ปลากด นะครับ อืม ไปจับได้ปลากดนะครับ เออนะครับ ความฝันเพิ่นท่านผู้ชมลองอ่าฟังดีๆ ลางเทือนะครับ เพิ่นอาจสิตีผิด หรือบ่ไอ้นี่ก็ให้ท่านผู้ชมไปไปแปลความฝันนะครับลองตีเบิ่ง จับปลากดอืมมันสิมาตัวเก่าบ่ แอดก็บ่มั่นใจนะ <laughs> เนาะลองลองลองเอ่อ เอ่ออย่างก็ฟังความฝันให้ละเอียด แล้วก็ลองมาจับตีเป็นตัวเลขเพราะว่าหลายหลายงวด อันผมกับอ่าปู่ยอดเพิ่นแปลเอ่อแปลผิด แปลบ่ถูกแต่ว่าฝันนี่คือเอ่อถูกนะครับ แต่ว่าเฮาตีตีเลขจับตีเป็นเลขบ่บ่ได้แหม อืมนะครับปลางวดนี้มันจะเป็นปลากด อืมมันมันสิเกี่ยวกับปลาบ่ปลาแปด ลางหมองนะเออแล้วแล้วแต่บุคคลนะ ปลาหลายหลายคนก็บอกว่าปลาแปดกดนี่สิเป็นเก่าบ่ เออนะครับ อืมก็ฝากท่านผู้ชมไว้เนาะนะครับ อืม ลองลองเบิ่งนะครับ มักจังเอาบ่มักผ่านเนาะนะครับ อืม ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับ แนวทางของปู่ยอดนะครับ สวัสดีครับผม